ข้าพเจ้าทั้งหลายบอกชื่อ บอกชื่อนามสกุลของตัวเองนะคะ
ข้าพเจ้านายอะไรนางอะไรว่าไป
ขอตั้งสัจจะอธิษฐาน จะฝากดวง ฝากชีวิต ไว้กับหลวงปู่ดู่พรหมปัญโญ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ของเรา ขอหลวงปู่ได้โปรดเมตตา คุ้มครอง ดูแล รักษา กายวาจาใจของพวกเรา ให้อยู่ในคลื่นของพรหมวิหารสี่ มีสติ มีปัญญา อยู่ในความดี
ในความดี
อยู่ในคลื่นของโมทนาบุญ
อยู่ในคลื่นของโมทนาบุญ
แผ่บุญ
แผ่บุญ
รักษาความดี
รักษาความดี
ทุกลมหายใจ
ทุกลมหายใจ
ขอหลวงปู่
ขอหลวงปู่
ได้โปรดเมตตา
ได้โปรดเมตตา
ลูกขอฝากกระแส
ลูกขอฝากกระแส
คุณงามความดี
คุณงามความดี
ทั้งหมดทั้งมวล
ทั้งหมดทั้งมวล
ที่ลูกได้บำเพ็ญมา
ที่ลูกได้บำเพ็ญมา
ให้เป็นกระแสเดียวกัน
ให้เป็นกระแสเดียวกัน
กับพ่อแม่ครูบาอาจารย์
กับพ่อแม่ครูบาอาจารย์
ฝากกายหยาบ
ฝากกายหยาบ
ฝากกายทิพย์
ฝากกายทิพย์
ให้มีแต่ความสว่างไสว
ให้มีแต่ความสว่างไสว
ฝากหน้าที่การงาน
ฝากหน้าที่การงาน
ครอบครัว
ครอบครัว
ลูกหลานบริวาร
ลูกหลานบริวาร
สิ่งที่ไม่ดีทั้งหมด
สิ่งที่ไม่ดีทั้งหมด
ให้หายออกไป
ให้หายออกไป
จากชีวิตของข้าพเจ้าทั้งหลายและครอบครัว
จากชีวิตของข้าพเจ้าทั้งหลายและครอบครัว
ขอหลวงปู่ให้ลูก
ขอหลวงปู่ให้ลูก
จงมีสติ
จงมีสติ
ตัดสายใยกรรม
ตัดสายใยกรรม
กลั่นกรองด้วยไตรสรณคม
กลั่นกรองด้วยไตรสรณคม
ไม่ว่ากายวาจาใจ
ไม่ว่ากายวาจาใจ
ก็ขอให้อยู่ในคลื่นของบุญ
ก็ขอให้อยู่ในคลื่นของบุญ
กิจการการงานทั้งหลาย
กิจการการงานทั้งหลาย
โรคภัยไข้เจ็บทั้งหลาย
โรคภัยไข้เจ็บทั้งหลาย
ขอหลวงปู่
ขอหลวงปู่
ได้โปรดเมตตา
ได้โปรดเมตตา
ไม่เป็นไร สู้
ได้โปรดเมตตา กลั่นกรอง ให้มลายหายสิ้นไป ปรับธาตุสี่ ขันธ์ห้าของพวกเรา ทั้งภายนอกและภายใน ฝากดวงฝากชีวิต
ฝากดวงฝากชีวิต
ให้หลวงปู่
ให้หลวงปู่
ดูแลปกปักรักษา
ดูแลปกปักรักษา
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
จะตั้งสัจจะอธิษฐาน
ตั้งสัจจะอธิษฐาน
จะเดินรอยตาม
จะเดินรอยตาม
คำสั่งสอน
คำสั่งสอน
ของพ่อแม่ครูบาอาจารย์
ของพ่อแม่ครูบาอาจารย์
ขอหลวงปู่
ขอหลวงปู่
ได้โปรดเมตตา
ได้โปรดเมตตา
ให้ข้าพเจ้า
ให้ข้าพเจ้า
จงทำให้สำเร็จ
จงทำให้สำเร็จ
จงเจริญ
จงเจริญ
ทั้งทางโลกและทางธรรม
ทั้งทางโลกและทางธรรม
ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปด้วยเทอญ
ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปด้วยเทอญ
สาธุ สาธุ สาธุ